Fast Charge ของสมาร์ทโฟนหลบไป รถพลังงานไฟฟ้าก็ชาร์จไฟกำลังสูงได้ และเป็นอีกเทรนด์แห่งอนาคต โดยพัฒพิชา เลิศสิรินุกูล จากเว็บไซต์ซิลิก้า ตลาดการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั่วโลกมีแนวโน้มว่าจะมีมูลค่าทะลุ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านดอลลาร์ หรือราว สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วถ้าคุณเป็นผู้ประกอบธุรกิจอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมพลังงาน จะไม่อยากกระโดดเข้ามาชิงเค้กก้อนโตในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเชียวหรือ เทคโนโลยีไฟฟ้าร่วมทางกับเทคโนโลยีพลังงานจะเกิดอะไรขึ้น อุตสาหกรรมยานยนต์อนาคต อุตสาหกรรมยานยนต์ส่วนใหญ่กำลังเปลี่ยนผ่านจากการผลิตรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานฟอสซิลหรือน้ำมันเชื้อเพลิง ไปสู่การผลิตยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อลดการปล่อยก๊าซออกสู่ชั้นบรรยากาศในปี สองพันยี่สิบ ก็คงจะได้เห็นตัวเลขกันมาบ้างแล้ว เชื่อว่ายานยนต์ไฟฟ้าเป็นที่ต้องการของตลาดมาก โดยเฉพาะแบรนด์เทสลาที่ชิงส่วนแบ่งการตลาดได้มากที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ทุกประเภท สำหรับเทสลานั้นมีการวางระบบให้เพียบพร้อม และถ้าใครไม่พร้อมก็สามารถเปิดดีลแบบทำงานร่วมกันแบบ collaboration เพื่อจะสร้างความแข็งแกร่งให้แก่กันได้ เช่นที่มีข่าวว่า เอ เอฟ ซี Energy ผู้นำด้านเทคโนโลยีการผลิตพลังงานไฮโดรเจน และเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงอัลคาไลน์จากสหราชอาณาจักรประกาศร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ เอ ดับเบิลยู บี แบรนด์ระดับโลก ด้านเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าและระบบดิจิทัล เพื่อพัฒนาโซลูชันการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังสูงแห่งอนาคต แฟรงค์ มิลลอน หัวหน้าฝ่ายของ เอ ดับเบิลยู บี กล่าวถึงบริษัทในฐานะที่เป็นผู้นำด้านโซลูชันการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า บอกว่า เอ เอฟ ซี Energy มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงอัลคาไลน์คุ้มราคา ดังนั้นการจับมือกับ เอ เอฟ ซี Energy ในครั้งนี้จะช่วยให้เราก้าวข้ามขีดความจำกัดด้าน e-mobility ซึ่งเรามองว่าเป็นการจับคู่ที่ลงตัว ความร่วมมือครั้งนี้จะเน้นไปในการส่งมอบระบบชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังสูงแบบบูรณาการในตลาดหลักของ เอ ดับเบิลยู บี ซึ่งรวมถึงตลาดรถยนต์ส่วนใหญ่และโลจิสติกส์ ผู้ให้บริการสถานีชาร์จไฟและระบบขนส่งในเมือง แต่ที่น่าสนใจก็คือระบบชาร์จไฟดังกล่าว จะยังสามารถนำไปใช้ขับเคลื่อนยานพาหนะทางน้ำและอากาศยานบินจอดในแนวดิ่ง เนื่องจากอุตสาหกรรมการเดินเรือและการบินหันมาใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น การชาร์จพลังงานไฟฟ้ากับแผนการตลาด แน่นอนว่าดีลระหว่างสองเอกชนรายใหญ่ย่อมตั้งเป้าที่จะบุกตลาดโลกแต่ก่อนจะมาลุยในตลาดโลกได้นั้น ทั้งคู่จะร่วมสนับสนุนส่งมอบโครงสร้างพื้นฐานรองรับการชาร์จทั่วโลก และจะนำเสนอโซลูชันใหม่ เพื่อจัดหาแหล่งชาร์จไฟที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพยืดหยุ่นเชื่อถือได้ และปราศจากมลพิษ เอาไว้รองรับ ภาพสถานีชาร์จที่เห็นอยู่นี้เป็นระบบชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังสูง แบบบูรณาการที่ เอ ดับเบิลยู บี ร่วมกับ เอ เอฟ ซี Energy พัฒนาขึ้น จะพร้อมใช้งานก่อนในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สหราชอาณาจักร ยุโรป และสหรัฐอเมริกา เอ ดับเบิลยู บี ยังเชื่อว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนคือการสร้างโลกให้แข็งแรงและดีกว่าปัจจุบัน โดยที่ร่วมมือกับ เอ เอฟ ซี Energy ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่สะอาดเพื่อจะช่วยให้ เอ ดับเบิลยู บี เดินทางตามเป้าหมายร่วมสร้างสังคมคาร์บอนต่ำได้เร็วขึ้น จึงนับเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของการจำหน่ายเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนและเป็นกรรมสิทธิ์ของเราและจะเริ่มต้นความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ในระยะยาวกับ เอ ดับเบิลยู บี ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์การตลาดของทั้งคู่ ส่วนเรื่องการตลาดทั้งสองบริษัทจะทำการตลาดผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกันและจะผนึกกำลังพัฒนากลยุทธ์การสื่อสารเพื่อโปรโมทส่งเสริมการใช้งานระบบดังกล่าวเพื่อหนุนกันและกัน รู้หรือไม่ว่า เอ ดับเบิลยู บี เข้าสู่ตลาดการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันจำหน่ายระบบ Fast Charge ไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เครื่องใน แปดสิบ ประเทศ มิลอนยังบอกว่าความร่วมมือครั้งนี้เป็นการนำเสนอโซลูชันไร้มลพิษของผู้นำระดับโลกในด้านเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าและเซลล์เชื้อเพลิงอัลคาไลน์เพื่อจะวางโครงสร้างพื้นฐานรองรับการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังสูงในอนาคต นี่คือก้าวที่สำคัญที่นำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากการเดินทางและการขนส่งทั่วโลกพร้อมจะลดต้นทุนและเพิ่มกำลังการผลิตต่อไปท่ามกลางโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้น มิลอนยังสรุปทิ้งท้ายว่าความร่วมมือระหว่าง เอ ดับเบิลยู บี กับ เอ เอฟ ซี Energy ในการพัฒนาระบบชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังสูงแบบบูรณาการหรือ Fast Charge จะมอบศักยภาพที่เหนือกว่าตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบเดิมๆ เพราะระบบ Fast Charge จะสามารถนำไปใช้ในการขนส่งเชิงพาณิชย์และโลจิสติกส์ การขนส่งทางทะเล และการคมนาคมในเมืองได้ แล้วเราจะยังพัฒนาโซลูชันอื่นที่มีความยั่งยืนเพื่อรองรับภาคส่วนที่กำลังเติบโต เช่น Data Center ร่วมด้วย เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนให้ได้มากที่สุด ถ้าดีลนี้สำเร็จเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าทั้งสองจะมีส่วนสำคัญในการเพิ่มอัตราการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั่วโลก